เมือสวน กำลังลุก เห็นไหม สวยไหม นู่น <laughs> ส่งไปให้ลูกเขยตั๊ว <laughs> ส่งไปให้ไอ้แมว พุ่น ปานถนนพุ่น เห็นไหม พุ่นไฟอะ กึ้มกึ้มพุ่น พุ่น เห็นไหม คนไฟ นู่น เข้าอาลาดอาลาดนู่น
ไหม้แล้ว หยุดแล้ว
ต้นยาง ต้นไม้ดู่ไม้ข่า
สังเกตว่าเห็นบ่ ไม้ข้าวหลามแห้งนะ เห็นบ่
นี่แหละมันโตเริ่ม
เหมือนไม้ปัก คาดหมดละ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้คิดว่าแม่นไม้ข้าวหลามเด้ เพิ่นว่าแม่นไม้เหี่ยเด้น่ะพ่อ ซ้ำว่าอันแมวมาบอกว่าแม่นไม้ข้าวหลามแม่ว่าติ เห็นไหม สวยไหม นู่น <laughs> ส่งไปให้ลูกเขยตั๊ว <laughs> ส่งไปให้ไอ้แมว พุ่น ปานถนนพุ่น เห็นไหม พุ่นไฟอะ กึ้มกึ้มพุ่น พุ่น เห็นไหม คนไฟ นู่น เข้าอาลาดอาลาดนู่น
ไหม้แล้ว หยุดแล้ว
ทางนี่นะบ่ ทางให้เขานี่บ่
ต้นยาง ต้นไม้ดู่ไม้ข่า
สังเกตว่าเห็นบ่ ไม้ข้าวหลามแห้งนะ เห็นบ่
นี่แหละมันโตเริ่ม
เหมือนไม้ปัก คาดหมดละ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้คิดว่าแม่นไม้ข้าวหลามเด้ เพิ่นว่าแม่นไม้เหี่ยเด้น่ะพ่อ ซ้ำว่าอันแมวมาบอกว่าแม่นไม้ข้าวหลามแม่ว่าติ เมือสวน กำลังลุก